เออตามตามป้าคนนั้นไปเลยน้ำนะ
อ้าว อันนี้ยายกับหลานข่อยได้พี่น้องเพิ่นสิสงพระ <laughs> สงกรานต์มาสงน้ำพระ อันนี้ก็น้องสาวคุณวลินดารัตนโกเมฆ มาเลยมาสงน้ำพระ นั่น เอาสละคุณยายคุณหลาน คุณหยานคุณหลานบ้างคุณยาย
คุณรันเลย
ชื่อว่ามันบ่แจงบ่ฟังนี่ ฟังนี่บ่แจงกลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกล่องหามุมก่อน แม่นบ่วะ ปกติก็สงพระนำอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดก็เลยเฮ็ดง่ายๆเนาะบ้านข่อย บ้านบ้านบ้าน บ้านพี่น้องคือสิเฮ็ด ดีอันบ่คือบ้านยายเพ็ญดอก บ้านยายเพ็ญเฮ็ดง่ายๆ เพราะว่ามันช่วงโควิด
หมดแล้วเลยเลย ฉันเอาไปนี่
ก็ไว้นี่ก็ตักมาใส่แต่เขาก็สิตักมาใหม่
มา หนูทำให้ป้าเดี๋ยวป้าจะอันนี้
นั่งก็ได้ลูกเลย
นี่เอามาเทใส่ในนี่เดี๋ยวตัก ตักมาเพิ่ม
แล้วเขาเอาอันใดตักหนังเขาเอาอันนี้บ่โอเค
เอาไหน อันไหนตักนี่เหรอ
อันไหนก็ได้นะช้าง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว มาสั่งเอาของมาสั่งแล้วคนไงข่อยคน ที่หลังเจ้าก็ได้ดอก
เขาตลาดที่ละแม่ที่เขาทางที่
สงน้ำพระด้วยพี่น้อง
เหลือพระองค์เดียวเหรอเหลือเจ้าวาดองค์เดียวเหรอ
สงน้ำพระ มีวันสงกรานต์มาทำบุญสงน้ำพระ โอเค
โลกหมูตัว
เอาเลยเอาเลย คนไหนยังไม่มา เอาพี่ต้น
นิ้วตรงๆเลยลูก เออ
เออนิ้วตรงตรงนิ้วตรงตรง
อย่างงออย่างงอ
อธิษฐานอธิษฐาน โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออทำไปนั่นแหละ อย่างน้อยห้าหกนาทีน้องหญิง
ฮะ
<laughs> โอ้น้องปายพูดผิดพูดใหม่ได้ไหมคะ
อ้าวพี่ไปเลยลูก
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอาเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
เห็นไหมคะ เห็นหมดทุกคนไหมคะ
โอ้ยหลาน
โอเคโอเค น้องปายแล้วก็ถ่ายไปไหนก็ได้นะ
นี่ถ่ายพี่เขาก็ได้ลูก
เออถ่ายพี่ เออ นั่นไงถ่ายพี่เขา
อืม
เห็นไหม หลานชายหลานชายพี่ต้นกล้า
ค่อย
โตขึ้นจะเป็นอะไรนะครับ
เป็นคนดีของสังคม
เออ คนดีของสังคมก็พอแล้วเนาะ น่ารักมาก น่ะเห็นไหม อ่าเสร็จแล้วค่ะ สี่อ้าว อ้าว มามามาเดี๋ยวยางขึ้นไปพี่ <laughs> โอ้ย เออ เอา เดี๋ยวขึ้นไปนี่ก่อนบัดนี้พี่น้อง ข่อยขนาดมาวัดข่อยยังหัวดังพี่น้อง เพราะว่าข่อยติดนิสัยหัวดัง คือสิบ่เป็นหยังดอก เพราะว่าวัดกะ เนาะ ถ้ามีคนมันก็มีเสียงหัวนั่นล่ะ เดี๋ยวขึ้นศาลาบัดนี้ โอ้ยบรรยากาศงามๆเด้พี่น้องวัดป่า สมชื่อแฮง อุ้ยเบิ่งเพิ่นมาทำเพิ่นมาตัดอันนี้ พุ่น โอ้ยพุ่นเบิ่งแหน่ เพิ่นมาทำความสะอาดเด้พี่น้อง
นั่น จะทำตัว
เห็นบ่เห็นบ่โอ้ยแม่ป้าเตี้ยตัวนี้
บ่ทำ หนู
โอ้ยแม่ป้าข่อยตัวนี้พี่น้องอุ้ย
บ่ลง
เราคือยังสาวแท้อุ้ยเราสาวกว่าข่อยเด้นี่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ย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  บ่แม่นก็สิสาวก็ย้อนหยัง
ย้อน
ยัง
ย้อนเพิ่นมาวัดเด้อค่ะ
มาวัด
ก็ย้อนบุญนี่ล่ะ
เนี่ยเออนั่นแม่ใหญ่นี่ในกะพุ่นยังสาวคือเก่าย้อนบุญเพิ่นว่า แม่นผู้ใดมาวัดนี่คือสาวเบิดโอ้ย ค่ะ
ที่คนมีบุญยังบ่ทันยาเอ็ดยาเบิดล่ะ
นั่น ขึ้นมาศาลาได้บานนี้อุ้ย พระพระ เอาซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้ละค่ะ
บอเขากับยาย
เดี๋ยวเอาบุญมาฝากกันมื้อนี้
นั่นน่ะ
โอ้ยพุ่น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 
เออ มือ มืออื่นมืออื่นยายจังสิมา โอ้